สวัสดีครับ ผมชื่อ Pakin Chatupos เลขที่ 40 ห้อง 222 วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของประเทศไทยครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมก่อนนะครับ อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมคือลักษณะที่เด่นชัดของสังคมใดสังคมหนึ่ง ซึ่งลักษณะเหมือนกันหรือร่วมกันของสังคมนั้นๆ ที่เห็นได้ชัดเจนว่าแตกต่างจากลักษณะของสังคมอื่น โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของประเทศไทยนะครับ โดยชาติไทยเป็นชาติที่เก่าแก่และมีวัฒนธรรมประจำชาติที่เกิดจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษและพัฒนาหล่อหลอมขึ้นในสังคมไทยจนมีความเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นภาษาวรรณคดี ศิลปวัตถุ ดนตรี อาหาร หรือการแต่งกาย นอกจากนี้คนไทยยังได้มีการยอมรับเอาวัฒนธรรมของชาติอื่นเข้ามาผสมผสาน โดยการนำเอามาดัดแปลงผสมผสานกันได้อย่างกลมกลืน จนเกิดเป็นวัฒนธรรมของสังคมไทยที่มีเอกลักษณ์ในที่สุด ที่มาของวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยมีที่มาจากหลายแหล่งกำเนิดด้วยกัน ดังนี้ 1. สิ่งแวดล้อมทางภูมิศาสตร์และสังคมเกษตรกรรม เนื่องจากพื้นที่ของประเทศไทยส่วนใหญ่มีสภาพภูมิศาสตร์เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ คนไทยจึงมีความผูกพันกับแม่น้ำลำคลอง ทำให้เกิดวิถีชีวิตริมน้ำและประเพณีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับน้ำเป็นสำคัญ เช่น ประเพณีลอยกระทง ประเพณีสงกรานต์ เป็นต้น 2. พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเผยแพร่เข้ามาในประเทศไทยเป็นเวลายาวนาน โดยคนไทยได้นำหลักคำสอนมาใช้ในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้ยังมีประเพณีและพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอีกจำนวนมาก เช่น การทอดกฐิน การทอดผ้าป่า การบวชเพื่อสืบทอดศาสนา เป็นต้น ค่านิยม ค่านิยมเป็นแบบอย่างพฤติกรรมของคนในสังคมที่มีความแตกต่างกัน ค่านิยมบางอย่างกลายเป็นแกนหลักของวัฒนธรรมไทย เช่น ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งคนไทยให้ความเคารพและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมาก การเผยแพร่และการยอมรับวัฒนธรรมจากต่างชาติ ในอดีตประเทศไทยได้รับวัฒนธรรมจากจีนและอินเดียเข้ามาผสมผสานในวัฒนธรรมดั้งเดิม แต่ในปัจจุบันกระแสโลกาภิวัตน์ทำให้เกิดการหลั่งไหลของวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาในประเทศไทย โดยเฉพาะวัฒนธรรมที่มาจากชาติตะวันตกที่เห็นได้อย่างชัดเจน เช่น การแต่งกายตามแบบสากล การผูกเนคไท การสวมเสื้อนอก การสร้างบ้านเรือนรูปทรงต่างๆ เป็นต้น ลักษณะของวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยมาจากแหล่งที่มาที่แตกต่างกันและเกิดจากการหล่อหลอมกันขึ้นจนเป็นวัฒนธรรมที่มีความเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ในที่นี้จะขอกล่าวถึงลักษณะที่สำคัญของวัฒนธรรมไทย ดังนี้ 1. เป็นวัฒนธรรมแบบเกษตรกรรม คนไทยมีความเกี่ยวข้องกับน้ำ ผู้คนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ ดังนั้น วัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตส่วนใหญ่จึงมักเกี่ยวข้องกับน้ำและเกษตรกร เช่น ประเพณีการทำขวัญข้าว หรือประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ซึ่งพบเห็นทั่วไปตามชนบท เป็นต้น 2. เป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือการกุศล คนไทยนิยมทำบุญในงานเทศกาลต่างๆ เพื่อเป็นสิริมงคล และเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับญาติผู้ใหญ่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ดังนั้นจึงสังเกตเห็นได้ว่างานพิธีมงคลหรืองานอวมงคลไทย มักจะมีการทำบุญเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงานพิธีเหล่านั้นด้วย 3. เป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือเครือญาติ สังคมไทยมีความสัมพันธ์กันโดยยึดถือหลักอาวุโส คนที่มีอายุน้อยกว่าจะให้ความเคารพผู้ที่มีอายุมากกว่าหรืออาวุโสกว่า เพราะถือว่าผู้อาวุโสเป็นผู้ที่สูงด้วยประสบการณ์ พบเห็นเรื่องราวในชีวิตมาก่อนผู้ที่มีอายุน้อยกว่า การเข้าหาหรือการพูดคุยกับท่านเหล่านี้ จะทำให้ได้รับประสบการณ์ที่ดี แล้วนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดังสุภาษิตของไทยในประโยคหนึ่งที่ว่า เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด 4. เป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือพิธีกรรม มีขั้นตอนในการประกอบพิธีตามความเชื่อและมุ่งหวังความมีหน้ามีตาในการจัดงาน เช่น การแต่งงาน โดยส่วนใหญ่ในสังคมไทยมักจะมีพิธีกรรมมากมาย ตั้งแต่การแห่ขันหมากมาสู่ขอ การรดน้ำสังอวยพรคู่บ่าวสาว และการจัดงานเลี้ยง ฉลองสมรสโดยเชิญญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเจ้าบ่าวเจ้าสาว มาร่วมเป็นเกียรติในงานเป็นต้น 5. เป็นวัฒนธรรมที่นิยมความสนุกสนาน กิจกรรมต่างๆในสังคมไทยส่วนใหญ่จะมีการแทรกสอดความสนุกสนานไว้ด้วยเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการร้องรำทำเพลงจนเกิดเป็นเพลงฉ่อยเป็นต้น ซึ่งถือว่าเป็นการละเล่นเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยเสร็จหลังจากฤดูเก็บเกี่ยว 6. เป็นวัฒนธรรมที่มีการผสมผสาน วัฒนธรรมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้รับการผสมผสานมาจากการเผยแพร่วัฒนธรรมของสังคมอื่น เช่นศาสนาพราหมณ์ เป็นที่มาของประเพณีต่างๆ ซึ่งได้รับการปฏิบัติสืบทอดมาในสังคม เช่น พิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ การตั้งศาลพระภูมิ เป็นต้น นอกจากนี้วัฒนธรรมตะวันตกที่กำลังเข้ามามีอิทธิพลมากในสังคมไทย เช่น ด้านเทคโนโลยี การแต่งกาย และอาหาร เป็นต้น สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ